วันนี้น้องตาลจะมารีวิวเป็นที่ แบบนี้นะคะ
อันนี้คืออะไรคะ ขนมอะไรคะ
ขนมสตรอเบอรี่นะคะนี่เป็นอมยิ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะทีละอันเลยค่ะ แกะไม่ได้ค่ะ แกะไม่ได้ แกะไม่ได้ มัน
เอ
chocolate ค่ะ
อ่ะไม่ใช่สตรอเบอรี่เหรอคะ สตรอเบอรี่หรือ chocolate
นี่ พอบีบออกมา มันบีบออกมาได้ นี่ค่ะ
อ่ะโอเค ชิมดูสิ
อร่อยเลยค่ะ ดูมาดูหน้ามันให้กินนะคะ นี่ก็
ดูยี่ห้อมาหน่อยสิคะ ยี่ห้ออะไร เดี๋ยวนิ่งๆนะคะ อร่อยไหมคะ รสชาตินี้
อร่อยค่ะ
มันเป็นรสชาติยังไง อันต่อไปคือ
ไปซื้อได้นะคะ
ที่ไหนคะ
ที่อิลิเบนทุกขาเลยค่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่นเหรอคะ
ค่ะ
ต่อไปคือ
ลูกอมยิ้ม
รูปอะไร อมยิ้มรูป
หัวใจ
สีอะไร
สีแดงนี่เป็นสีชมพูค่ะ แกะไม่ได้ค่ะ แกะไม่ได้
อร่อยไหมคะ
อะไร
อร่อยไหมคะ
อะไร
ไม้มันหักใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันเหนียว กินเสร็จแล้วต้องทำยังไงคะ
แปรงฟัน
ถ้าไม่แปรงฟันจะทำให้
วันละผุ
เหรอ แล้วน้องลูกตาลแปรงฟันไหมคะ
แปรงค่ะ แปรงทุกเช้าและตอนเย็นเลยค่ะ
ทุกเช้าและตอนเย็นเลย ใครแปรงให้
แปรงเอง
เหรอ หาซื้อได้ที่ไหนคะขนมอันนี้
อีเลเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น จบหรือยังทำการแสดงจบหรือยัง
จบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน